การก้าวกระโดดครั้งใหญ่ครั้งใหญ่ที่กำลังมาเพื่อมนุษยชาติ สภาแห่งแสงสว่างอันโดรเมดัน โดยแดเนียล สแกตัน เราคือ Andromedan Council of Light และเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เชื่อมต่อกับมนุษยชาติ คุณกำลังมีสติในที่ที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังเดินไปเดินมา ดิ้นรนและแทบจะไม่ผ่านเข้ามาในชีวิตเลย โปรดทราบว่าทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการตระหนักรู้ในที่ที่ไม่เคยมีมาก่อน และยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้บุกเบิก เป็นผู้บุกเบิก เป็นคนที่กล้าหาญพอที่จะทำเช่นนั้น มีตำแหน่งและมิติที่น่าสบายมากมายในจักรวาลของเรานี้ มีสถานที่มากมายที่คุณสามารถไปได้ และมีหลายชีวิตที่คุณสามารถอยู่ได้ แต่คุณก็ยังเลือกสถานที่ของคุณ คุณกำลังทำเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ไม่มีความทุกข์เพราะเห็นแก่ความทุกข์ มีการขยายตัวเกิดขึ้นเสมอ เมื่อใดก็ตามที่มีคนประสบกับบางสิ่งที่ทำให้พวกเขาคุกเข่าลง ตอนนี้พวกคุณบางคนสงสัยเกี่ยวกับความมีสติในการตัดสินใจจุติเป็นมนุษย์ในเวลานี้ และเราอยู่ที่นี่เพื่อบอกคุณว่ามันเป็นเวลาที่คุณจะต้องขยายตัว พัฒนา และขึ้นไปแบบไม่มีที่ใดในจักรวาล ไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่จะมีความรู้สึกพิเศษ เฉพาะสำหรับจิตวิญญาณ การจุติเป็นมนุษย์และมีประสบการณ์เหล่านั้น จงมีความสุขกับการตัดสินใจของคุณ และภูมิใจในตัวเอง เพราะบัดนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องเก็บเกี่ยว ผลจากการทำงานของคุณทั้งหมดแล้ว ตอนนี้คุณได้สัมผัสกับส่วนที่สนุกสนานแล้ว และมันจะเริ่มสนุกทันทีที่คุณเชื่อว่าเป็นไปได้ที่ชีวิตของคุณจะสนุกสนานในจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ จุดที่คุณอยู่ตอนนี้ไม่ได้แย่เท่าที่คุณจะทำได้ แต่คุณต้องใช้ความพยายามเล็กน้อย มุ่งความสนใจไปที่เส้นสีเงิน และคุณต้องสวมแว่นตาสีกุหลาบ เพราะมันขึ้นอยู่ถึงกับคุณ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะได้สัมผัสกับนรกบนโลกหรือสวรรค์บนโลก เพราะคุณคือผู้รับผิดชอบมุมมองของตัวเอง คุณคือผู้รับผิดชอบมุมมองของตนเอง และคุณคือผู้ที่จะสั่นสะเทือนสอดคล้องกับประสบการณ์ที่สวยงามเหล่านั้น ที่คุณทุกคนมีให้คุณในตอนนี้ และทันทีที่คุณปรับให้เข้ากับสิ่งเหล่านั้น คุณก็จะมีโอกาสได้มี และคุณจะได้ก้าวกระโดดเหล่านั้นไปข้างหน้าในวิวัฒนาการของจิตสำนึก และวิวัฒนาการของจิตสำนึกนั้นเกิดขึ้นด้วยตัวมันเอง แต่คุณจำเป็นต้องสัมผัสมัน และคุณจะได้สัมผัสกับสถานที่ที่คุณอยู่ในขณะนี้ ที่ซึ่งการขยายตัวมากมาย พร้อมให้คุณใช้งาน คุณจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์การก้าวกระโดดครั้งใหญ่ครั้งใหญ่ หากคุณเข้ารับตำแหน่งสบายๆในโครงการอันยิ่งใหญ่ของสิ่งที่เราเรียกว่าจักรวาลของเรา มองหาโอกาสเหล่านั้นที่จะไหลไปสู่สภาวะจิตสำนึกที่สูงกว่า และละทิ้งทุกสิ่งที่รั้งคุณไว้ในขณะนี้ จากการซื่อสัตย์ต่อตนเองที่แท้จริงของคุณนั่น นั่นคือตัวตนทั้งหมดของคุณ คุณสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อยในเวลานี้ แต่มันจะขึ้นอยู่กับคุณและมันจะขึ้นอยู่กับคุณเสมอว่า ดาวเคราะห์โลกเวอร์ชันใดของตัวคุณและของผู้อื่น ที่คุณสัมผัส ดึงพลังของคุณกลับคืนมา และเป็นเวอร์ชั่นเสริมพลังของตัวเอง ที่คุณต้องการก้าวไปข้างหน้าจากช่วงเวลานี้ เราคือสภาแห่งแสงสว่างแอนโดรเมดาและเรายินดีรับใช้พวกคุณทุกคน